สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง We Are Family นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตไอเว็บเว็บไอ One Piece นะคะ วันนี้ได้เติมตังไปแล้วห้าร้อยนะคะ ก็นี่ค่ะกำลังปั่นบิลอยู่นะคะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆ ก็เติมตังไปห้าร้อย ก็ปั่นบิลอยู่นะคะ อันนี้ห้าร้อยเราจะกดได้สามสิบครั้งนะคะเพื่อนๆ ก็ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ไปจนครบนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาถอนให้ชมค่ะ ว่าเงินจะเข้าตรงตามเวลาหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แต่แอปนี้เงินถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ว่าเงินจะเข้าพรุ่งนี้ประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆ ก็คือหลังหลังเที่ยงค่ะ เงินจะเข้าหลังเที่ยงนะคะ แอป One Piece นะคะ เติมเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ถอนเงินขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เงินจะเข้าไอ้พรุ่งนี้นะคะ ถอนวันนี้เงินเข้าพรุ่งนี้ ประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ เพื่อนๆ ก็เล่นง่ายค่ะ แอปนี้ก็แค่เติมเงิน เติมเงินแล้วก็มาสปินนะคะ ก็จะมีเสียงเครื่องบินนะคะ เพราะว่าตอนนี้อัดอยู่ที่ทำงาน <laughs> มันเป็นการสร้างรายได้เสริมนะคะ แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการเล่นหรือลงทุนนะคะ คือใครที่จะเล่นต้องรับความเสี่ยงได้นะคะ ถามว่ามันได้กำไรไหมก็ ก็ได้ค่ะ เพราะเมื่อวานนี้ก็ ก็ได้มาสามสิบเจ็ดบาทนะคะ เมื่อวานเล่นหนึ่งร้อยบาทนะคะ เมื่อวานลองเล่นหนึ่งร้อยบาท วันนี้เลยลองเล่นห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้คือวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เพราะว่าอาจจะลงคลิปพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยพูดบอกไว้ก่อนนะคะ ก็สปินไปเรื่อยๆค่ะ จนครบค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้ ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้ว นี่ตอนนี้ก็กำไรแปดสิบเก้าบาทแล้วนะคะ ใช่ปะ ใช่ปะ ก็สปินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ อ๋อ อันนี้ครบแล้วนะคะ ครบแล้ว เราได้ห้าร้อยเก้าสิบสามบาทนะคะ เดี๋ยวจะไปถอนนะคะ นี่ เราก็ถอนหมดเลยค่ะ ถอนทั้งหมดเลย ห้าร้อยเก้าสิบสามบาท เราต้องใส่รหัส รหัสการถอนนะคะ หรือว่ารหัส ที่เราเข้าสู่ระบบอะค่ะ ต้องจำให้ดีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะถอนไม่ได้ นี่ค่ะ เราก็ได้ถอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการถอนนี่ค่ะเพื่อนๆ เงินสดของผู้ใช้นี่ค่ะ ถอน นี่ เคยถอนไปสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเติมหนึ่งร้อยได้กำไรมาสามสิบเจ็ดบาท ครั้งนี้เติมไปห้าร้อยกำไรเก้าสิบสามบาท มาดูกันค่ะว่าเงินจะเข้า กี่โมงนะคะ เขาบอกเข้าพรุ่งนี้ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอเราจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เงินก็ได้เข้าแล้วนะคะ วันนี้คือวันที่ยี่สิบห้านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเงินเข้า ห้าร้อยเก้าสิบสามบาทนะคะ ก็ จ่ายจริงค่ะ นี่ ลองให้ดูเลยค่ะ จ่ายจริงนะคะ แอปนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ